โครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข จังหวัดชลบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2566 วัดห้วยใหญ่ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข วัดห้วยใหญ่นั้น ได้เน้นการพัฒนาวัดในทุกๆด้าน เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ คือการส่งเสริมให้วัดและชุมชน มีการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพ ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ตามหลัก 5 ส.ส่งเสริมให้มีจิตอาสา มีการเรียนรู้ทางสังคมและวัฒนธรรม ส่งเสริมให้เกิดวินัย และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยพลังของชุมชน
วัดห้วยใหญ่เนี่ยมีความเป็นมาเก่าแก่ครับ มีเจ้าวาดล่วงมาแล้วทั้งหมด 9 รูปอาตมาเป็นรูปที่ 10 ก็มีหลวงพ่อก้านที่เป็นเกจิชื่อดังในยุค 2500 ซึ่งตั้งแต่เป็นคนเริ่มทำถนนตัดไปถึงสุขุมวิทเป็นคนริเริ่มทำสิ่งต่างๆ ในยุคของการใช้เกวียน เรามาก็เป็นการเจริญขึ้นแล้ว แล้วก็มาสร้างความเจริญให้เกิดขึ้น ก็มีการขยายอาณาเขตที่มากขึ้น แล้วก็ญาติโยมศรัทธามากขึ้น ได้มากราบไหว้สักการะสังขารหลวงพ่อก้าน ชุมชนของวัดห้วยใหญ่มีความเข้มแข็ง มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเป็นอย่างดี อาจจะมีทุนไม่สูงเพราะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน แต่จะบอกแรงบอกกำลังเนี่ยมาเถอะเขาช่วยเต็มที่
จากหลักฐานระบุว่าวัดห้วยใหญ่สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2186 ปัจจุบันมีอายุเก่าแก่กว่า 380 ปี ด้วยบารมีหลวงพ่อก้าน พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งภาคตะวันออก ทำให้วัดห้วยใหญ่เป็นศูนย์รวมจิตใจของทั้งคนในชุมชน และศรัทธาสาธุชนทั่วทุกสารทิศ มีผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้สรีระสังขารหลวงพ่อก้านตลอดทั้งปี ประสิทธิภาพในการดำเนินการโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข วัดห้วยใหญ่ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการ อันประกอบด้วย คณะผู้ปกครองสงฆ์ วัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน สถานศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาสาสมัครสาธารณสุขประจำตำบล
คนในชุมชนนั้นมีความรักมีความสมัครสมานมีความสามัคคีกันจะเห็นได้ว่าเมื่อทางวัดก็ดีทางชุมชนได้มีกิจกรรมดีๆหรือกิจกรรมที่สำคัญคนส่วนใหญ่ก็จะมาร่วมกันร่วมด้วยช่วยกันให้กิจกรรมนั้นๆสำเร็จไปด้วยดีนะ
ในส่วนของพวกเราในฐานะผู้นำท้องถิ่นนั้นก็สนับสนุนเต็มที่แล้วก็ยินดีมีส่วนร่วมที่จะในการประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นบ้านเรานะครับ
มีการแบ่งขอบเขตและข้อตกลงร่วมกันทุกฝ่าย และรับทราบถึงวัตถุประสงค์เพื่อร่วมแรงร่วมใจกันสร้างวัดสวยด้วยความสุข
พร้อมที่จะสนับสนุนทางวัดเพื่อที่จะพัฒนาสถานที่และก็พัฒนาจิตใจผู้คนที่มาร่วมกันทำบุญเข้าวัด
มีการสำรวจพื้นที่เพื่อจัดทำแผนผังวัดและวิเคราะห์พื้นที่ในการพัฒนา มีการให้ความรู้ตามหลัก 5 ส.มีการลงมือปฏิบัติการ Big Cleaning Day โดยมีพระธรรมวชิราลังการ เจ้าคณะจังหวัดชลบุรี คณะสงฆ์จังหวัดชลบุรี ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ประชาชน เด็กและเยาวชน ร่วมกันทำกิจกรรมจำนวนกว่า 500 คน มีการพัฒนาพื้นที่ 9 แห่งภายในวัด ป้ายชื่อวัดและซุ้มประตูวัดมีความสวยงาม สัดส่วนเหมาะสม อ่านและเห็นได้ชัดเจน มีประตูเปิดปิดที่มั่นคง ปลอดภัย สะอาดเรียบร้อย ไม่มีสิ่งกีดขวางทัศนียภาพ และมีการจัดทำแผนผังวัดอย่างชัดเจน มีการจัดการจราจร ป้ายจราจร และที่จอดรถ จัดการแบ่งเส้นจราจรภายในวัดให้มีความชัดเจนและเป็นระเบียบตามหลักการจราจรสากล มีการจัดระบบห้องคลังพัสดุสงฆ์และมีการควบคุมการเบิกจ่ายสิ่งของ มีการจัดห้องน้ำพระภิกษุสงฆ์ ห้องน้ำแยกชายหญิง โดยมีป้ายบอกอย่างชัดเจน มีการจัดการขยะ กำหนดตำแหน่งที่ตั้งที่เหมาะสม สะอาดได้มาตรฐาน มีการจัดระเบียบสภาพแวดล้อมภายในวัด ติดตั้งเสาไฟส่องสว่างเพื่อความสะดวกและปลอดภัย มีการจัดระบบไฟฟ้าและการป้องกันอัคคีภัย มีการจัดการโรงครัว หอฉัน ให้สะอาด สะดวกในการใช้งาน มีการจัดการดูแลอาคารเสนาสนะต่างๆ ให้มีความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมภายในวัด วัดรอบรู้สุขภาพ โดยทางวัดมีรถพยาบาลฉุกเฉินไว้คอยบริการแก่พระสงฆ์และคนในชุมชนตลอด 24 ชั่วโมง มีการส่งเสริมให้วัดเป็นเขตปลอดอบายมุขและพัฒนาระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดการพัฒนาฐานข้อมูลพุทธศิลปกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมภายในวัด โดยมีการอนุรักษ์บูรณปฏิสังขรณ์ให้คงสภาพและคงความงดงาม เพื่อให้สอดคล้องและส่งเสริมกิจกรรมทางศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญา อีกทั้งยังมีการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา โดยการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการดำเนินชีวิตวิถีพุทธ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวทางพระพุทธศาสนา จากการดำเนินการโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข ตามหลักเกณฑ์และตัวชี้วัดต่างๆ ส่งผลให้วัดห้วยใหญ่มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้าน ตั้งแต่การบริหารจัดการพัฒนาพื้นที่ภายในวัด มีการส่งเสริมสุขภาพและจัดการสิ่งแวดล้อม มีการจัดการทรัพยากรมรดกทางวัฒนธรรม นำไปสู่การส่งเสริมวัดให้เป็นพื้นที่ในการพัฒนาจิตใจ และปัญญาอย่างยั่งยืน
ขอเดชะบารมีของท่านทั้งหลาย บัดนี้อาตมาภาพขอเจริญพรให้บรรดาญาติโยมทุกคน จงมีความสุขความเจริญปราศจากทุกข์โศกโรคภัยต่างๆนานาขอให้ญาติโยมทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชายทั้งลูกเล็กเด็กแดง ที่รับฟังอยู่นี้ให้เจริญและมีความสุขตลอดไป